สวัสดีครับ ปัจจุบันเกิดกระแสตื่นธรรม ทำให้ผู้คนให้ความสนใจธรรมะ จึงทำให้การศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากขึ้น ทำให้ผู้คนให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาที่เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตประจำวัน บางคนก็ตั้งคำถามถึงสิ่งต่างๆที่เคยกระทำกันมาว่ามีที่ อ้างอิงและมีความสำคัญหรือไม่อย่างไร รู้หรือไม่ว่าในสมัยพุทธกาลคนตื่นธรรมสามารถปราบภิกษุผู้กระด้างเพราะมานะลงได้ เขาผู้นั้นคือจิตตคหบดี พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องจิตตคหบดีให้เป็นเลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในทางเป็นธรรมกถึกหรือนักบรรยายธรรม โดยมีเรื่องเล่าดังต่อไปนี้ จิตตคหบดีเป็นมหาอุบาสกคนสำคัญในสมัยพุทธกาล ถือกำเนิดในตระกูลของเศรษฐีที่นครมัชฌิกาสนแคว้นมคธ โดยท่านมีชื่อเมื่อแรกเกิดว่าจิตตกุมาร ที่แปลว่ากุมารผู้ทำให้เกิดความวิจิตร เพราะวันที่ท่านเกิดได้มีเหตุอัศจรรย์ คือมีฝนดอกไม้ทิพย์ตกลงมาทั่วนคร เมื่อบิดาล่วงลับไปแล้ว เขาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีในเมืองนั้นแทนบิดา สมัยนั้นพระมหานามเถระผู้เป็นพระภิกษุองค์หนึ่งในกลุ่มพระปัญจวัคคีย์ ได้ไปที่เมืองมัชฌิกาสน จิตตคหบดี เห็นปฏิปทาอิริยาบถของท่านสงบเสงี่ยม เรียบร้อยจึงเกิดศรัทธาเลื่อมใส รับบาตรของพระเถระแล้ว นิมนต์มายังเรือนของตน ถวายภัตตาหารให้ท่านฉันเสร็จแล้ว นิมนต์ท่านไปยังสวนของตนชื่ออัมพาตกะ ได้ถวายสวนนั้น สร้างกุฏิถวายเป็นสังฆาราม ชื่อว่า อัมพาตการาม นิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาณที่นั้น และอาราธนาให้ท่านไปรับอาหารบิณฑบาต ที่เรือนของตนทุกวัน พระเถระได้แสดงธรรมโปรดตามสมควรแก่อุปนิสัยของท่านจิตตคหบดี และในไม่ช้าท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี จิตตคหบดี ได้เป็นผู้มีประตูเปิดไว้เพื่อพวกภิกษุผู้มาจากทิศทั้งปวงแล้ว พระสุธรรมเถระได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในมัชฌิกาสน โดยสมัยอื่น พระอัครสาวกทั้งสอง คือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ สดับกถาพรรณนาคุณของจิตตคหบดีแล้ว ใคร่จะทำความสงเคราะห์แก่คหบดีนั้น จึงได้ไปสู่มัชฌิกาสน จิตตคหบดีทราบการมาของพระอัครสาวกทั้งสองนั้น จึงไปต้อนรับสิ้นทางประมาณกึ่งโยชน์ พาพระอัครสาวกทั้งสองนั้นมาแล้ว นิมนต์ให้เข้าไปสู่วิหารของตน ทำอาคันตุกะวัตร อ้อนวอนขอฟังธรรมกถาของพระ ธรรมเสนาบดี ซึ่งก็คือพระสารีบุตรนั่นเอง คหบดีนั้น ฟังธรรมกถาของพระเถระแล้ว ไหว้พระอัครสาวกทั้งสอง แล้วนิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองกับภิกษุหนึ่งพันรูป รับภิกษาที่เรือนของตน แล้วนิมนต์พระสุธรรมเถระเจ้าอาวาสภายหลัง พระสุธรรมเถระนั้นโกรธว่า อุบาสกนี้นิมนต์เราภายหลังจึงห้ามเสีย แม้อันคหบดีอ้อนวอนอยู่บ่อยๆ ก็ห้ามแล้วนั่นเอง ในวันรุ่งขึ้น จิตตคหบดีได้จัดแจงทานใหญ่ ไว้ในที่อยู่ของตน แม้พระสุธรรมเถระคิดว่าคหบดี จัดแจงสักการะเพื่อพระอัครสาวกทั้งสอง ไว้เช่นไร พรุ่งนี้เราจักไปดู แล้วได้ถือบาตร และจีวรไปสู่เรือนของคหบดีนั้นแต่เช้าตรู่ เมื่อไปถึงคหบดีนิมนต์ให้นั่ง ก็ปฏิเสธไม่นั่ง แล้วตรวจดูสักการะอันคหบดีเตรียมไว้ เพื่อพระอัครสาวกทั้งสอง ใคร่จะเสียดสีคหบดีโดยชาติ จึงกล่าวว่า คหบดีสักการะของท่านล้นเหลือ ก็แต่ในสักการะนี้ไม่มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น คหบดีถามว่าอะไรขอรับ พระเถระตอบว่า ขนมแดกงาคหบดี จึงถูก คหบดีรุกรานด้วยวาจาอุปมาด้วยกา โกรธแล้วกล่าวว่า คหบดี นั่นอาวาสของท่าน เราจักหลีกไป แม้อันคหบดีห้ามถึงสามครั้ง ก็หลีกไปสู่สำนักพระศาสดา กราบทูลคำที่จิตตคหบดีและตนกล่าวแล้ว พระศาสดาตรัสว่า อุบาสกเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส อันเธอด่าด้วยคำเลว ทรงปรับโทษแก่พระสุธรรมเถระ แล้วรับสั่งให้สงฆ์ลงปฏิสารณียกรรม ปฏิสารณียกรรม ก็คือ กรรมอันให้ระลึกถึงความผิด แล้วส่งไปว่า เธอจงไปให้จิตตคหบดี อดโทษเสีย พระเถระไปในที่นั้นแล้ว แม้กล่าวว่าคหบดี นั่นโทษของอาตมาเท่านั้น ท่านจงอดโทษแก่อาตมาเถิด อันคหบดีนั้นห้ามว่า ผมไม่อดโทษ เป็นผู้เก้อ ไม่อาจให้คหบดีนั้นอดโทษได้ จึงกลับมาสู่สำนักพระศาสดาอีก พระศาสดาแม้ทรงทราบว่า อุบาสกจักไม่อดโทษแก่พระสุธรรมนั้น ทรงดำริว่าภิกษุนี้กระด้างเพราะมานะ จงไปสู่ทางสามโยชน์แล้วกลับมา จึงไม่ทรงบอกอุบายให้อดโทษ ทรงส่งไปแล้ว ครั้นในการที่พระสุธรรมเถระนั้นกลับมา พระศาสดาประทานภิกษุผู้อนุทูตแก่เธอ ผู้นำมานะออกแล้ว ตรัสว่าเธอจงไปเถิดไปกับภิกษุนี้ จงให้อุบาสกอดโทษ แล้วตรัสว่าธรรมดาสมณะไม่ควรทำมานะหรือริษยาว่า วิหารของเราที่อยู่ของเรา อุบาสกของเรา อุบาสิกาของเรา เพราะเมื่อสมณะทำอย่างนั้น เหล่ากิเลสมีริษยาและมานะเป็นต้นย่อมเจริญ ทรงแสดงธรรมว่า ภิกษุผู้พาล พึงปรารถนาความยกย่องอันไม่มีอยู่ ความแวดล้อมในภิกษุทั้งหลาย ความเป็นใหญ่ในอาวาสและการบูชาในตระกูลแห่งชนอื่น ความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลว่า คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสอง จงสำคัญกรรม อันเขาทำเสร็จแล้ว เพราะอาศัยเราผู้เดียว จงเป็นไปในอำนาจของเราเท่านั้น ในกิจน้อยใหญ่ กิจไลไล ริษยาและมานะย่อมเจริญแก่เธอ แม้พระสุธรรมเถระฟังพระโอวาทนี้แล้ว ถวายบังคมพระศาสดา ลุกขึ้นจากอาสนะกระทำประทักษิณแล้ว ไปกับภิกษุผู้เป็นอนุทูตนั้น กระทำคืนอาบัติในคลองจักษุของอุบาสก ยังอุบาสกให้อดโทษแล้ว พระสุธรรมเถระนั้นอันอุบาสกให้อดโทษด้วยคำว่ากระผมอดโทษขอรับ ถ้าโทษของกระผมมี ขอท่านอดโทษแก่กระผม ตั้งอยู่ในพระโอวาทที่พระศาสดาประทานแล้ว โดยสองสามวันเท่านั้น ก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เนื่องจากท่านจิตตคหบดีมิได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดา เป็นเวลานานแล้ว จึงคิดที่จะไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ได้เป่าประกาศแก่ชนชาวเมืองมัชฌิกาสนว่า ผู้ประสงค์จะร่วมเดินทาง ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากับเรา ก็จงเตรียมเภสัชทั้งหลาย มีน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย และของเคี้ยวของฉันเป็นต้น ให้พร้อมแล้วร่วมไปด้วยกัน ได้มีประชาชนเป็นจำนวนมากประมาณ สองพัน คน ร่วมเดินทางไปกับท่านจิตตคหบดี จิตตคฤหบดี เมื่อเดินทางมาถึงพระอารามแล้ว พาบริษัทบริวารที่ติดตามมาด้วย เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ถวายทานแด่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์ตลอดระยะเวลาครึ่งเดือน วัตถุทานทั้งหลายที่นำมาจากบ้านเรือนของตน และของประชาชนที่ติดตามมา ก็หมดไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยังคงเหลืออีกมากกว่าครึ่ง ก่อนที่ท่านจิตตคฤหบดีพร้อมคณะจะกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อกลับสู่บ้านเมืองของตน ได้น้อมถวายวัตถุทานเหล่านั้นทั้งหมด แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อประโยชน์แก่การบริโภคใช้สอย จิตตคฤหบดี เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง ถึงพร้อมด้วยศีลและโภคะ มีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อแก่คนทั่วๆไป สงเคราะห์บริษัทด้วยวัตถุและธรรมะ เป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรม ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ในฝ่ายผู้เป็นธรรมกถึก ขอให้ทุกท่านเป็นคนตื่นธรรมที่ฉลาดและมีสติ มีมุมมองที่ดี เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ร่วมกันทำนุบำรุง พระพุทธศาสนากันต่อไป ขอบคุณครับ